ปิดเหรอ
เออ
ฮะ
มีแต่คนเท่ๆมีคนเท่ๆ
เลย อ้าวเด็กๆเริ่มแล้ว
สวัสดีครับพบกับช่องสองพี่น้องท่องโลก Channel
ดีครับ ช่องสองพี่น้องท่องโลกนั่นแน่เย้
เย
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะเด็กๆอ้าวเราจะมาดูว่าตอนนี้เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของเด็กๆเดี๋ยวก่อน
ไอ้เฟซขยับมานี่
อ๋อนี่ไม่เป็นไรชิดด้านหลังได้
โอเค
สวัสดีครับพบกับช่องสองพี่น้อง
ช่องสองพี่น้อง
โอ้
ท่องโลก
โอเค นี่ตอนนี้เราเห็นแล้วนะ ตอนนี้ใครอยู่ที่ไหนบ้างหัวใจให้กันหนึ่งดวง อยู่ที่ไหนบ้าง นะครับอยู่ที่ไหนบ้าง
อยู่ที่
วันนี้เรามาทำอะไรนะลูกมาทำอะไรนะ
นี่เราจะมา
หลังจากที่อะไรนะ กิจกรรมอะไรนะ
กิจกรรมแจกของที่เซนเฟส
ที่ไทย
สัมภาษณ์
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะทายผล
ทายผลฟุตบอลยูโร
ยูโรในเพจนะครับ ก็แสดงว่า วันนี้จะมีคนได้รับของนะครับซึ่งเป็นของเขาเรียกว่าอะไร limited edition นี่นะครับ
เอามาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยข้างล่างข้างล่างด้วย
นี่ครับเห็นไหมครับ อันเนี้ยจะมีอยู่2แบบนะครับก็คือจะเป็นที่เปิดขวดนะครับ นี่แล้วเป็นสแตนเลสนะครับอย่างดีนะครับ นี่ฟังเสียง โอ้โหสแตนเลสอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นสลักเลเซอร์นะครับ สองพี่น้องท่องโลกนั่นเอง นะครับ limited นะครับรุ่นแรกนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมา รู้แล้วว่าอะไรนะ
ใคร
ใคร
จะได้
กี่รางวัลนะ
4 รางวัลแต่มี
สี่รางวัล
คนตอบถูก7 คน
โอ
โอ้
แบบนี้แสดงว่าก็จะมีโอกาสถูกเยอะนะถ้าคราวหน้า เชิญชวนทุกคนเนาะร่วมเขาเรียกอะไรนะร่วมสนุกด้วยกันเยอะๆนะครับ ร่วมสนุกด้วยกันเยอะๆอันนี้คือ มีคนตอบถูก7แล้วก็มีคนตอบทีมเดียวอังกฤษอยู่เยอะอยู่ <laughs> บอกให้ตอบ2ทีมนะครับเพราะเราอยากแจกจริงๆโดยเราจะทำการสุ่มยังไงให้เพชร
วงล้อตามนี้เลย
วงล้อหันษานะครับซึ่งเราได้เขาเรียกอะไรนะใส่ชื่อไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะหมุน
อ่ะ มีค่าใช้จ่ายไหม มีค่าใช้จ่ายไหมมีค่าใช้จ่ายไหม
อะไรนะ อ๋อมีอันนี้เราเล่นสนุกฟรีๆ
อ่า
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ไกลเราก็จะส่งไปรษณีย์ไปให้ฟรี แล้วถ้าเกิดใค
ฉันเรียกมันจะดับ
รอยู่ ใกล้ๆแล้วก็จะเอาไปให้เด็กๆก็จะเอาไปให้เลยเนาะ
ครับ
เป็นเสาร์อาทิตย์
โอเคอันนี้ร่วมสนุกแจกฟรี
ใช่ นะอ่ะ อยากแจกหรือยัง
ยากแล้
อยากแจกหรือยัง
วอยาก
อยากแล
อยากแจกหรือยัง
แก้ว
้ว ทำยังไง
คนแรก
ได้แก่
รางวัลแรกรางวัลแรก
ให้แฟมให้แฟมให้แฟมก็เลย
รางวัลแรก แตนแต
แต้ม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 แต
นสุ่มโดยน้องแปม
้ม
หมุน กดยัง
กดแล้วนั่นก็คือ
นั่นก็คือ
เบอร์2
เบอร์2ชื่อว่า
อ้ายโฮมลูกแม่แอ
เย้ แม่ถ่ายจอไปด้วยนะ หรือว่าเขียนชื่อไปด้วยก็ได้
เบอร์2
เบอร์2นะ มันนี่ไงปากกานะครับเดี๋ยวจดไว้ด้วยนะ
มา
จดไปด้วยนะ หมายเลข2เขียนหมายเลขก็ได้เพราะว่าเรามีหมายเลขแล้วเมื่อกี้ นะครับ
รางวัลที่หนึ่ง
นี่ แต่ว่าแบบที่1กับแบบที่2เราจะสุ่มให้เลยนะ แบบที่1แบบที่1ก็คือจะมีที่เปิดอยู่ด้านบน เนี่ยแล้วแบบที่2ก็ที่เปิดอยู่ด้านล่าง ที่เปิดอยู่ด้านล่างสรุปทีมอะไรชนะนายเพชร
สเปน
สกอร์เท่าไหร่สกอร์เท่าไหร่
2-1
2-1นะครับก็เป็นแชมป์ ยูโรไปนะครับ ถามนิดนึงระหว่างที่ไอ้เพชรไปทำคลิปสอบแบบสอบถามอะใครตอบสเปนเยอะไหม ที่เราไปสอบถามอะเยอะไหมเยอะเนาะ เยอะมากเลย โอเคคนที่2อันนี้คนที่1ไปแล้วนะครับ คนที่2
คนที่2รางวัลที่2
น้องแฟมสุ่มครับ
เพชรกดให้หน่อย
เอา ได้ไหมติ๊กตอกติ๊กตอก
ลบออกเลยไหม
ติ๊กตอกขับลบออกเลยใครรับอะไรลบออกเลยก็ได้
3 2 1ตาเพชรกด
ไม่กด
ได้สีเขียวหรือเปล่า
นั่นก็คือ
สีฟ้าแทน
สีฟ้าคือเลข6เลข6มาแล้วมาแล้ว
วีรวรรณคำน้อย
วีรวรรณคำน้อย
โอเคยินดีด้วยครับ เดี๋ยวของรางวัลนะครับจะถูกส่งไปหมายเลข2นี่นะครับ จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครร่วมสนุกกับเรานี่ได้รางวัลแน่นอนเพราะอะไรนะ เพราะว่าให้ตอบกี่ครั้งนะ
สอง
ให้ตอบ2ครั้งอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราก็จะถูกรางวัลอยู่แล้ว นะครับ
ถ้าส่งสีแดงก็ได้
ฮะอะไรนะ
ส่งสีแดงได้นะ
ใช่ไหม
ได้2รางวัลแล้ว
2รางวัล
อีก2
รางวัลต่อไปให้พ่อโกกดได้ไหม
รางวัลต่อไปพ่อโกเลย
พ่อโกอยากสนุกอ่ะต้องกดตรงไหนตรงกลางเหรอ
ใช่ตรงกลาง
กดสีขาว
ตรงกลาง
กดสีขาว
กดเลยกดเลย
นั่นก็คือ
ดึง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 
สีฟ้า
สีฟ้าเหรอ
โอ้
หมายเลข อะไร
7กิตติพงษ์ดวงแก้วกู
หมายเลข7คุณกิติพงษ์ดวงแก้ว กู
ภาษาอังกฤษใช่ไหมชื่อภาษาอังกฤษ
ใช่ใช่ใช่
เราจะเอาชื่อจากในเฟซที่คอมเมนต์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไป เขาเรียกอะไรนะแคปแล้วก็ไปแปะไว้ใต้ไลน์นี้นะครับ
คนสุดท้าย
คนสุดท้ายผู้โชคดี
รางวัลสุดท้าย
รางวัลสุดท้าย
ให้แฟมให้แฟม
ให้น้องแฟมกดเลยนะ
3 2 1
ผู้โชคดีคนนั้นก็คือ
คนสุดท้ายรางวัลสุดท้ายก็คือ
สีแดงสีแดงสีแดง
สีอะไร
โอ้คุณ เบอร์3ระวิวัน
รวีวัน
อะไรอ่ะ
อะไรสักอย่าง
ค่ะอ้ายเหรอ
<laughs> อ๋อคำอ้ายหรือเปล่า
คำอ้าย
คำไม่ใช่คำอ้ายมันเป็นคันอ้ายอย่างนี้เราไม่มีตัวเอ็มอ่ะราวีวันเบอร์ 3
อ่า ครับคำอ้าย เบอร์3 เตรียมรับของรางวัลนะครับ
ว้าว
อันนี้คือสนุกสนุกนะครับ
เดี๋ยวเราอาจจะมี
ร่วมสนุกนะครับ
part สองต่อก็ได้นะ
ใช่เดี๋ยวเราต้องมาดูว่ากิจกรรมต่อไปเราคืออะไรบ้างอะไรเนี่ยครับ
แล้วก็จะแจกพวงกุญแจแบบนี้ด้วย
ใช่
อันนี้ต้องย้ำว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่ก็ร่วมสนุก อ่ะกิจกรรมนี้เป็นยังไงบ้างเด็กๆที่เราทำทายผลฟุตบอลที่เราไปทำกันเด็กๆเป็นยังไงบ้างที่เราไป ทำได้
กลัว
อะไรบ้างอ่ะ
ได้ความตื่นเต้น
ได้ความตื่นเต้นนะครับเด็กๆได้ความตื่นเต้น
ได้ความกลัว
ได้ความกล้าพูดกล้าทำ
เด็กๆได้ความกลัว ได้ความกล้าพูดกล้าทำนะครับ
ได้ความกล้าหาญ
แล้วพอเราทำสำเร็จแล้วนี่รู้สึกสนุกไหม สนุกไหม
สนุก
สนุก
แล้วพี่ๆทุกคนน่ารักไหม
น่ารักครับ
น่ารักเนาะให้ความร่วมมือแบบขอบคุณมากๆเลยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็รวมถึงคนที่มาเขาเรียกอะไรนะเหมือนคอมเมนต์แน่ถึงแม้เราจะเป็นเพจเล็กๆแต่ก็ เอาไว้ทำกิจกรรมให้กับเด็กๆทำกิจกรรมนะ ทำกิจกรรมแล้วก็เราก็จะพาไป อีกเยอะเลย อีกเลยพาไปเที่ยวพาไปทำอะไรอีกนะ ก็กดตามไว้ถ้ามีกิจกรรมครั้งหน้า ฝากหน่อย
มีกิจกรรมที่จะแจกอีกเยอะไหมพ่อโก
ขอให้ร่วม มีอีก
เยอะ
มี
เยอะเลย
เลยครับจนกว่าจะหมด
อีกเยอะมาก
อีกเยอะจะหมด
จนกว่าจะหมดเลย
แล้วของรางวัลเหรอก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้ถูกไหม
ของรางวัลอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
แล้วก็ จะพาทุกคนไปท่องโลกที่ไหนต้องคอย
ไปแล้ว
ชม
ติดตามด้วย
ติดตามหรือกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยนะครับ
แฮะ
หรือว่าในเพจอะแบบอยากให้เด็กพาเด็กๆ
อยากแจกอีกสักอันไหม
ได้
ไปไหนอะ
หรือว่าพอแล้ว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  4อันเดี๋ยวไม่
พอแล้วก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอีกสองคนเขาจะน้อยใจ
ปัง พอแล้ว
แบบในเพจอะอยากให้พาเด็กๆไปไหนเนี่ยก็
4ผู้โชคดี
เม้นได้
คอมเมนต์
ใช่
เลยก็จะพาเด็กๆไป
อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ได้นะครับแล้วอย่าลืมนะครับไป ติดตามตอนนี้ก็คือเราไลฟ์อยู่ที่สองช่องนะครับก็คือYouTube ใช่ไหมครับ YouTube ช่องอะไรนะ YouTube ช่องอะไรนะ
YouTube ช่องอะไรคะ
FF2 สองพี่น้องทั้งโลก
อืม
แล้วก็ถ้าเป็น Facebook ล่ะ
สองพี่น้องทั้งโลก
อ๋อ
นี
โอเค่ มา
อ่ะน้องแฟมนั่ง
ลุงโด่งได้คน
น้องแอม
ดีๆครับ
สุดท้าย
มานั่งดีๆไป
น้องแฟมนั่งดีๆครับ
ปรากฏลุงโด่งได้คนสุดท้าย
โอเค จริง
จริง
โอ้โหตอบคนแรกกันนะเบอร์หนึ่งกันนะ number one นะ
แต่ได้คนสุดท้าย สุ่มแฟ้มสุ่มเหลือคนสุดท้าย
อ๋อโอเคจนหมดละตอนนี้เคลียร์หมดแล้ว
อืม
เหลือแค่สเกลซีบี
นะครับ ตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย
คนสุดท้าย
ตอนนี้9 นาทีแล้ว
เพิ่ง9 นาทีเองเหรอทำไม
ใช
ไวจังเลย่ นะอ่ะเดี๋ยว
ไม่ทำไมไม่รู้สึกว่ามันช้า
ช้าไหม ไม่พ่อรู้สึกว่ามันไวมากแค่9 นาทีเองนะครับอ่ะฝาก
อือหือ
กดไลค์กดสับตะไคร้แบบนี้ปับปับปับ
หน่อย
ปั๊บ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 
ปับปับให้ด้วยนะคะ
และจากนั้นก็เอาตะไคร้ไปทำอาหารนะคะ
และก็กดแชร์
แต่ทิ้งไว้นะ
และก็กด repost ให้กับช่องทาง TikTok
แล้วก็สับ
มีไหม TikTok
มี
เอาเหรอ
เนี่ยด้านหลังเนี่ย
อ๋อมีด้านหลังเหรอ
ว้า ว
มีทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok TikTok เป็น
อือฮึ
Happy Family F2 2
โอเค วันนี้ก็แค่นี้เนาะเดี๋ยวเด็กๆไปทานข้าวแล้วนะครับ อ่า สวัสดีครับผมบ๊าย
อ่ะสวัสดีคร
สวัสดีคร
บายั
บ
สวัสดีแก
ับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ออกยังไงอ่ะ
กดวางเลย
มีคนดูไหมพ่อโก พ่อโกครับ